อ่าสวัสดียามบ่ายวันอาทิตย์ครับพวกเรา อ่าโอ้กล้องมัวเว้ย เดี๋ยว เช็ดหน่อย โอเคตอนนี้อยู่ที่สะพาน ข้ามแยกระนองห้าแยกระนองนะก็มาไล่ไล่ตามงานที่ว่า วันที่หนึ่งจะเปิดได้ไหมนะก็มีลุ้นเหมือนกันนะมีลุ้น ก็ทำงานเมื่อกี้ออกมาฝนตกหนักนิดนึงนะแถวบางคอแหลมแล้วก็แถวฝั่งธน เมื่อกี้ไปตรวจตรงเดอะมอลล์ท่าพระมาก็ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังบ้างนะแล้วก็ยังเปิดเลนได้ไม่ครบนะเดี๋ยวก็ไล่จี้ว่าเดี๋ยวสัญญาว่ายี่สิบมิถุนายนต้องเปิดให้หมดตรงเดอะมอลล์ท่าพระนะแล้วก็ขับไล่พระรามสามมาก็มีน้ำท่วมขังบางจุด ว่ามีฝนตกก็ได้สั่งการแล้วให้ไปไล่เลยถือว่าเป็นการทดสอบก่อนนะว่าตรงไหนที่ท่วมขังบางส่วนน่าจะเป็นตัวฝาบ่อที่มันกด ต่ำกว่าผิวถนนนิดหน่อยก็มีน้ำท่วมขังเป็นจุดๆนะพระรามสามก็ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถมาก็ระวังระวังด้วยครับยังมีท่วมขังอยู่บ้างนะจากที่ข้ามฝั่งธนมาแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพนะ ก็แต่ว่าได้สั่งการให้ไปดูอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ ห้าแยกนะน้องอ่ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะน้องคนนี้
พลากรครับ
พลากรใครแล้วเจอกันแล้วนี่
ครับ
เออคนนี้กล้าสบตาละน่าจะนะอันนี้ชื่ออะไร
ผมส่งครับ
พลากรอยู่กับผู้รับเหมาบุญส่งอยู่กับสำนักการโยธาคุมงาน
สำนัก
ได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ย
ก็ก็สับสับเวรครับ
ครับเวรงานแต่ทำทั้งคืนไหมเนี่ย
ก็ทั้งคืน
อันนี้ก็เป็นจอยที่กำลังติดตั้งอยู่นะ เหลือกี่จอยเนี่ย
ก็เหลือเจ็ดจอยครับ
เหลือเจ็ดจอยเหลือกี่วัน
ครับ ก็สี่สามสามวันครับ
สามวันจะเสร็จไหมเนี่ย
ก็พรุ่งนี้จะไล่เปิดทั้งเจ็ดจอยเลยครับ
แล้วไอ้ sequence เป็นไงนะ ขั้นตอนเป็นไงเอาจอยวาง
ครับ
เทยางก่อน
เอ่อตอนนี้ปูยางหมดแล้วฮะ
ปูยางหมดละ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็คือเปิดจอยแล้วก็ติดตั้งจอยเสร็จ แล้วก็เทคอนกรีต
เทคอนกรีตตรงระหว่างนี้
ใช่ครับ
คอนกรีตต้องเอารถปูนไหม
ใช่ครับ
แล้วเทพร้อมกันหลายๆคิวหลายๆคันเหรอ
เพราะคันเดียวครับ
คันเดียวใช่แต่คันเดียวได้หนึ่งจอยที่ใช้กี่คิวเนี่ย
จอยหนึ่งประมาณสองสองคิวกว่าครับ
คือสั่งมาก็คือคันหนึ่งสองคิวนี่เหรอ
ก็คันหนึ่งก็อาจจะห้าคิวก็ไล่เท
หรือสองจอย ไล่ซอยสองจอยไป
ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วกำหนดสั่งรถปูนเมื่อไหร่เนี่ย
ก็อันนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วก็เป็น high strength เหรอหรือไง
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็อย่างอื่นมีอะไรเสาไฟไม่ติดนะ
เสาไฟเหลืออยู่สิบสองต้นครับ
พร้อมยัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตั้ง
พรุ่งนี้มานะเสาไฟ
ครับ ครับ
โอเค แล้วก็มีขาดอะไรอีกตีเส้น
ครับ
แล้วสัญญาณป้ายสัญญาณ
ป้ายสัญญาณก็ไล่ไล่ติดไปก็เกือบหมดแล้วครับ
โอเค
ครับ
ไอ้แล้วถนนเก่าเป็นไงต้องทาทาใหม่ไหมคือถนนส่วนนี้ไม่ได้ทุบทิ้ง
ก็ ใช่ครับ
ส่วนแรกอันนั้นต้องทำ ตีเลนใหม่ไหม
ตีเลนใหม่ครับ
และป้ายความเร็วมีไหม
ป้ายความเร็วมีครับ
มีนะป้ายทางโค้งเพราะว่ามันเป็น
ครับ
geometry ใหม่
ใช่ครับ
แสงไฟ
ครับ
โอเคก็คิดว่าน่าจะจะได้ไหม
ก็คิดว่าน่าได้อยู่ครับ
น่าได้นะ
ครับ
มีมีมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่คาด อะไรคือเป็นตัว critical path อะตัวที่จะทำให้งานไม่เสร็จ
อืม
มีอะไรที่จะเป็นฝนตก ไม่เกี่ยว
ก็ฝนก็ไม่ไม่น่าเกี่ยว
เมื่อกี้เห็นปูพลาสติกไว้แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
โอเค ไม่มีนะ
ครับ
ประชาชนรออยู่นะเออเมื่อกี้เห็นก็ไปเดินตรวจอะไรข้างล่างน่ะคือพื้นที่อะไร
อ๋อก็มีพวกปูทางเท้าบ้างอะไรบ้างประมาณ
แต่ว่าพวกสัญญาณทางขึ้นน่ะต้องให้ดีนะเพราะไอตอนขึ้นป้ายมันยังไม่ชัดเจนมั้ง
ครับ ก็ก็ก็มีป้าย overhead sign ทางขึ้นมีครับ
มีใช่ไหม ยังไม่ติดเนี่ยติดยัง
ก็พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ติด
วันนี้ติดป้ายไว้ทรายเพราะเดี๋ยวคนงงไง
ครับ
ผมมาก็ยังงงเลย
ก็ก็มีป้ายป้ายชั่วคราวด้วยแล้วก็ป้าย overhead sign ด้วย
แล้วพอเปิดแล้วเนี่ยเอาแล้วเรื่องระบายน้ำต้องดูดีนะ
ครับ
ท่อน้ำไอ้ต่อข้างล่าง
ครับ
นะอย่าให้ เนี่ยอันนี้ไม่อย่าให้ขังนะ คือแต่มันมันมัน slope ฝั่งนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วข้างล่างก็มีตัวท่อต่อ
ใช่ครับ
ต่อท่อหมดยัง
อ่ายังไม่หมดครับก็เฉพาะ
อ้าวเพราะเมื่อกี้มีน้ำหยดลงมาใส่รถเหมือนกัน
ครับ
ต้องต่อท่อให้หมดพอเล็กน้ำอย่าให้ลงไปโดนรถข้างล่าง
ครับ
โอเค ได้เลยครับพวกเราก็ดีนะดีใจที่อยู่นะ
ครับ
แต่ว่าคนงานคนไทยน้อยมากเลยนะ คนงานต่างชาติเยอะเนาะ
ก็ ครับ
เออคุยไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้เดินหามาพูดไม่รู้เรื่องเลย
นะส่วนใหญ่
แต่ไม่เป็นไรก็ขอให้มีวิทยากรคุมงานอยู่ของเราก็มีผัดทั้งคืนไหมเนี่ย
ครับครับ
ผัดทั้งคืนนะ
วันนี้พอก็มาครับ
มาเมื่อไหร่
อ่าติดรู้ติดพอร์ตอยู่ข้างล่าง
อะไรนะ
ติดรู้ติดพอร์ตอยู่ข้างล่าง
พออะไร
พอตะโน
อ๋อไม่ใช่ผอทศชัยนะ
อ่า
โอเค
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเรื่อยๆครับ
พอติดเสร็จยังเนี่ย
พอร์ตกำลังติดตั้งครับ
เอ๊ะเอายังไม่ติดตั้งเหรอ
ครับเสร็จแล้วครับ
ก็ มันเสร็จเหลือสองตัวครับ
โอเค
ครับ
ต้องติดเสร็จก่อนถึงจะวางจอยได้หรือว่าหรือไง
ก็ก็จอยจอยก็เปิดเปิดคู่กันนะฮะแต่แต่แต่เรายังไม่ได้ไม่เท
อ๋อเปิดหน้าไป แล้วตรงจอยนี่เป็นปัญหาไหมเป็นอุปสรรคไหมถ้าถ้าไม่สำเร็จนี่ก็คือทำไม่ได้ใช่ไหม
ถ้า
มีอะไร
ถ้าติดตั้งไม่เสร็จรถรถมันจะผ่านไม่ได้ครับรถใหญ่จะผ่านไม่ได้ได้แต่รถเล็กครับ
โอเค ครับ อ่ะ ก็ดูให้ละเอียดเนาะ
ครับ
ก็วันที่หนึ่งนะเดี๋ยววันที่สามเอ็ดจะมาตรวจอีกนะ
ครับ
โอเคนะหวังว่าได้มีปัญหาวันนี้ดูหน้าตาดีขึ้นนะ เออก่อนใครแล้วรู้สึกเออหน้าตาเคร่งเครียดนะ
ฝนตก
ก็รวมมือรวมใจหน่อยนิดเดียว
ครับ
ว่ารถติดนะอืมนะเดี๋ยวก็ต้องประสานจราจรฝั่งนู้นด้วย
ครับ
เพราะรถมันไหลข้ามไปเร็วเดี๋ยวไปติดที่แยกอโศกอีก
ครับ
มันก็ต้องไปออกจากอโศกเพราะว่ารถมันโผล่
มันก็ยัง นะ โอเค ครับพวกเราก็เรียบร้อยอ่ะ
ครับ
ก็เตรียมนะถ้าเกิดเปิดได้กี่กิโลเนี่ยสะพานนี้สามกิโล
ประมาณสองกิโล
ประมาณสองกิโลนะก็ขึ้นมาจากพระรามสามเลย
ใช่ครับ
ข้ามปูดไปลงรัชดาเลยตรงลงไปที่อโศกเลย นะครับก็น่าจะสะดวกดีนะโอเคผิวผิวทางเสร็จมาแล้วนะ
ครับ
ไฟเหลือสิบสองต้นเทสไฟป้ายบอกทาง จอยแบริ่งพอร์ตโอเค เขาพักผ่อนไม่พอไม่เป็นไรฮะเขาเหลืออีกสี่ห้าวันนะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องห่วงเขาเราไม่ต้องห่วงเขาดูแลตัวเองได้นะพวกวิศวกร เราห่วงถนนก่อนนะ โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนใช่เรามาดูแลเขานะโอเคขอบคุณมากพลากรขอบคุณมาก
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มาจะจะมาหาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ระวังเรื่องฝนตกหน่อยอาจจะมีฝนเข้ามานิดหน่อยช่วงนี้ โอเคครับพวกเรานั้นไปละ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ สะพานที่ทำนานมากจริงแหละโอเคสวัสดีครับไปละ